ดาวอากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
จริง ฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะอะช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม กันดีกว่า ว่าส่งผลเสียต่อร่างกายเราอย่างไร
ได้ได้
พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่ออากาศกลายเป็นศัตรู พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรกันนะ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์ฝุ่นปกคลุมอย่างหนาแน่น เป็นเหตุให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานรัฐ สื่อมวลชน และประชาชนก็ต้องออกมาหาคำตอบว่ามันคืออะไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ย่อมาจาก Particulate Matter ขนาด สองจุดห้า ไมครอน หรือเล็กกว่าประมาณ สามสิบ เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมของมนุษย์ ด้านขวามือจะเป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบขนาดของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความร้ายแรงจากฝุ่นจิ๋วกันดีกว่าค่ะ เพราะมันมีขนาดเล็กมาก มันจึงแทรกซึมเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดได้ง่าย ส่งผลให้เกิดโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ เมื่อมนุษย์หายใจเข้าจะมีทั้งสารก่อมะเร็ง และสารโลหะหนักนั่นเองค่ะ ต้นเหตุหลักที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะแบ่งออกเป็น สาม รูปแบบ นั่นก็คือ หนึ่ง Vehicle emissions ไอเสียจากรถยนต์หรือการจราจร สอง Industrial pollutants การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลและถ่านหิน และสุดท้าย Forest burning การเผาเศษวัสดุและการเผาป่านั่นเองค่ะ
สูตรคำนวณปริมาณฝุ่นที่เราหายใจเข้าไป ลองเรามาคำนวณเล่นๆว่า ถ้าเราอยู่ในที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า สูง หนึ่งร้อย ไมโครกรัมหรือมิลลิกรัม แล้วเราหายใจเข้าไปวันละ สิบห้า ลูกบาศก์เมตร เราจะรับฝุ่นเข้าไปเท่าไหร่กันค่ะ เราเอา หนึ่งร้อย คูณ สิบห้า ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัม หรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ลองคิดดูว่าในหนึ่งปีเนี่ยร่างกายเราจะสะสมฝุ่นไปมากแค่ไหนกันนะคะ รู้หรือไม่ว่าสภาพภูมิอากาศก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม ได้ เมื่อช่วงกดอากาศสูงลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ลมสงบ ชั้นอากาศเย็น สภาพเป็นเกาะหรืออากาศปิดไม่มีช่องว่าง ให้อากาศไหลผ่านไปตามระบบ ส่งผลให้อากาศรวมถึงฝุ่นมลพิษที่สะสมอยู่ไหลย้อนลงสู่พื้นดินอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่ออากาศปิดมลภาวะในอากาศสูงตามไปด้วยค่ะ นอกจากปัจจัยทางด้านการเผาไหม้เชื้อเพลิงแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมประเทศไทยของเราหนาแน่นเป็นพิเศษ ก็คือสภาพภูมิอากาศนั่นเองค่ะ
เมื่อชีวิตในแต่ละวันต้องเผชิญกับฝุ่นมลพิษ เรามีวิธีการป้องกันตัวเองง่ายๆ ดังนี้ ไม่สวมหน้ากากอนามัย สวมหน้ากากอนามัยทั่วไปเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสม แต่อาจไม่เพียงพอต่อการป้องกัน PM สองจุดห้า ได้ และวิธีที่ดีที่สุดคือใช้หน้ากาก เอ็น เก้าห้า ซึ่งสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนี้ดิฉันอยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทย Thailand Can ตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันอากาศสะอาดสากล หรือ International Days of Clean Air ในชื่อ Unmask the Future ถอดหน้ากากสู่อนาคต เพื่อให้คนไทยได้หายใจและรับอากาศสะอาดไปด้วยกันค่ะ
Save the air and save our life.
บ๊ายบาย.